สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เมย์กับลุงนินเข้าวัดโป่งงามนะคะวัด
หรือวัดป่า
เจ วัดป่าเจติยารามค่ะตำบลบ้านโป่งอำเภอพร้าว
ยาราม วัดโป่ง
เป็นวัดประจำหมู่บ้านเนาะ
ใช่
ไปค่ะ เข้าวัดกันค่ะ ตรงนี้เป็นพระธาตุของวัดโป่งงามนะคะ กำลังบูรณะ แล้วก็วันที่ยี่สิบสามที่จะถึงเนี่ยค่ะ จะมีส่งน้ำพระธาตุตอนนี้กำลังทำความสะอาดเนาะวันที่สามมีอย่างกับเจ้าตัวเจ้า
สมน้ำพระธาตุต้มซื้อสตางค์
มีส่งน้ำพระธาตุแล้วก็สืบชะตาหลวง พี่เมย์กับลุงนินก็เลยมีความคิดว่าเราจะทำผ้าป่าออนไลน์
อีกสักครั้งหนึ่งเนาะ
เพื่อน อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ สนใจทำบุญร่วมกัน เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดนะคะ ก็ทักพี่เมย์มาที่ข้อความเนาะจะให้เลขที่บัญชี เลขที่บัญชีจะเป็นเลขที่บัญชีของพี่เมย์ก่อนนะคะ หลังจากโอนมาแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบสามเราก็จะโอนให้กับทางวัดให้หลวงพ่อทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีรวบรวมเป็นรายชื่อด้วยว่า ใครทำบุญเท่าไหร่นะคะ ตามจิตศรัทธานะคะ
เอา จะขอขอรายชื่อที่ผู้ร่วมบริจาคก็จะเอารายชื่ออุปโลกสืบชะตาด้วย
ค่ะ
รายชื่อ
แล้วก็ตอน
รายชื่อนามสกุล
เจ้าตอนตอนที่ตอนที่ทำบุญกับพี่เมย์ทักพี่เมย์มาที่ข้อความ
อืม
หลังจากที่โอนแล้วขอชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ เพราะว่า หลวงพ่อจะทำสืบชะตาหลวงให้ โดยที่เอาชื่อของพวกเราเนี่ย สืบชะตาร่วมกัน
อ่าอุปโลกด้วย
ค่ะ สืบชะตาร่วมกันไปเลยนะคะ หลวงพ่อเป็นหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่นี่ค่ะ
ครับ ตอนนี้หลวงพ่อก็
อยู่ชุดทำงานเลย
กำลังพัฒนาอยู่ในชุดทำงานครับ
มันล้างล้างพระธาตุ
หลวงพ่อเพิ่งจะลงมาจากล้างพระธาตุ
เพราะว่า เออนั่งร้านเนี่ยชาวบ้านเขามาช่วยสร้างครับ แล้วก็งบทาสีเนี่ยประมาณสองหมื่นเนาะ
สองหมื่นห้า
งบสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าก็ยัง ขาดปัจจัยอยู่
แต่แต่แต่ตอนนี้ยังขาดขาดเฉพาะงบปัจจัยงบค่าแรงแต่แต่สีนี่พอมีมีอาจารย์สุชารัตน์จากมหาลัยเชียงใหม่
สีมีแล้ว
ครับ ก็มีผู้จิตศรัทธามอบให้ห้าหมื่นแต่ว่าค่าแรงที่ทาสี
มอบมาให้ห้าหมื่น ตอนนี้สีสีโอเคแล้วแต่ค่าแรงยังขาด
ก็เดี๋ยวพระป่าออนไลน์เราก็จะมาสมทบกับ
ครับ มาสมทบกับหลวงพ่อเนาะ
ทางของหลวงพ่อ หลวงพ่อก็มีตั้งเป็นพระป่าขึ้นมากองหนึ่งเหมือนกันกับทางญาติญาติ
ครับก็
นะคะ เดี๋ยวของเราของพี่เมย์กับลุงนินก็เอามารวมกับหลวงพ่อ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ช่วยๆกันค่ะ
ชื่อก่อนวัดโป่งงามก็เป็นวัดเล็กๆ เนื้อที่ก็ไม่ไม่กี่ไร่สี่ห้าไร่ประมาณ
สี่ไร่กว่า
สี่ไร่กว่าประมาณนี้ครับ
พระธาตุนี่หลายปีแล้วมั้งคะหลวงพ่อ
ถ้านี่มันประวัติมันมีร้อยกว่าปีแล้วแต่เพิ่งมา
พระธาตุร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
พระธาตุนี่ร้อยกว่าปีแล้วนะครับประวัติ
แต่เพิ่งสร้างได้สิบกว่าปี
อืมเขาเพิ่งจะ
สร้างสร้างเขาครอบตัวเก่า
สร้างไอ้ตัวนี้ครอบขึ้นมานะคะ
อ๋อ
สร้างครอบตัวเก่า
เพราะตอนนี้ก็หลวงพ่อก็กำลังบูรณะอยู่
เดี๋ยวหลังจากที่บูรณะเสร็จแล้วทาสีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งเนาะ
เนาะ ก็น่าจะเสร็จทันนะครับ
น่าจะเสร็จทันอยู่มั้งวันนี้ฟ้าเปิดอ่ะ
ครับเปิดละ เดี๋ยวช่างเขาบอกอีกสักห้าวันน่าจะเสร็จ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวก็คงเหลืองอร่ามสวยงามตระการตา
แต่แต่ค่าแรงนี่จะตกลงจะจ่ายที่ยี่สาม
ยี่สิบสาม
ครับ
อ่าพอดีพอดีทาง โยมเพื่อนนะเขาก็รวบรวมมาอยู่
ค่ะ
ได้พอสมควรสี่ห้าพันอยู่
ก็ เดี๋ยวทางทางของเราเนาะของพี่เมย์กับลุงนินก็รวมกับหลวงพ่อจ่ายค่าแรงวันที่ยี่สิบสาม
ครับเอฟซีพี่เมย์มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทอดพระป่าสามัคคีก็ ทักข้อความมาที่พี่เมย์ได้นะครับ
อย่าลืมให้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ
ชื่อจริงนามสกุลจริง
แล้วก็พี่เมย์จะเอาชื่อจริงนามสกุลจริงให้กับทางหลวงพ่อ
หลวงพ่อ จะได้เอามา
สืบ
เป็นไปได้
สืบ
ชะตา
ขอวันปีเกิด
ชะตา
วันเดือนปีเกิดด้วยยิ่งดีเลยนะคะ
วันเดือนปีเกิดด้วยยิ่งดีครับ เพราะว่า
เราจะสืบชะตาหลวงของล้านนา
สืบชะตาหลวงของล้านนากันครับ
ค่ะทำบุญร่วมกันค่ะ
ทำบุญร่วมกันนะครับ นี่ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวก็ลงสีทอง
ตัวนี้ลองลองพื้นอยู่
ลงพื้นอยู่นะคะตอนนี้
จะเอาอีกรอบ
ตอนนี้รองพื้นอยู่ครับ
ตั้งแต่อยู่มาห้าปีเราก็เพิ่งจะเห็นนะคะที่จะทำความสะอาดที่ทาสีใหม่
อืม
ทาเสร็จแล้วคงสวยมาก
ปกติก็ทำแต่พื้นล่าง
ข้างล่างมันจะเป็นรูปราศีนักษัตริย์สิบสองราศี
ข้างล่างเป็นนักษัตรค่ะเป็นสิบสองราศี
อืม เป็นนักสัตว์เดี๋ยวก็คงทาสีหมดนะครับ ก็จะดูดี
ราศี
เดี๋ยวพอบูรณะเสร็จแล้วสวย
อร่ามงามตาสวย พระธาตุนี้อายุร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
ร้อยกว่าปีแต่ว่าเพิ่งทำฐานครอบสิบกว่าปี
ร้อยกว่าปีแล้วตามประวัติ แต่วัด
มันเป็นธาตุเก่าแต่ตัวนี้สร้างขึ้นครอบธาตุตัวเก่า
เจติ ครับสร้างครอบธาตุตัวเก่าอยู่นะครับ ก็เป็น
พระธาตุเป็นพระธาตุเก่าแก่นะ
ศิลปะ ล้านนาครับ ศิลปะ ล้านนาอายุร้อยกว่าปี
ตรงด้านนู้นเป็นศาลาเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูศาลาที่เราทำบุญงวดที่แล้ว
เอ่อที่ยอดบริจาคเขียนให้ละไปดูเลยเขียนละ
<laughs> แล้วก็ไปดูยอดบริจาคที่พวกเราทำบุญด้วยกัน
อืมครับ เดี๋ยวเชิญไปดูศาลาที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ
อ่า
<laughs> ที่เราทำบุญด้วยกันตอนที่วันลอยกระทงแล้วก็วันเกิด
ขอเชิญครับ ที่
อ่า
ลุงนินนะคะที่เราทำบุญด้วยกัน
นั่นแหละ ที่ทอดพระป่าด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมทางนู้นนะคะ
ครับ
มันจะมียอดรวมเขียนตรงละ สองครั้งอ่ะ
เนี่ย
อันนี้ก็คือยอด
อ๋อ
ยอดที่ทำบุญ
อันนี้ใส่รองเท้า
ยอด
ขึ้น
ขึ้นได้เลย
ผู้บริจาค
เลยเข้าไปเลยทุกคนนะ
สร้างศาลานะครับ
ของเราอยู่อยู่ชื่อที่สองค่ะคณะผ้าป่าคุณธนินรัตน์คุณเมธินีสองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้า
ก็คือ เอฟ ซี ของพี่เมย์ด้วยนะครับกับของ
ค่ะ
อืม
ลุงลิน
ที่เราทำบุญร่วมกันสองครั้งครั้งแรกก็เป็นลอยกระทงเนาะอีกครั้งหนึ่งก็เป็นวันเกิดลุงนินยี่สิบมกรา
ครั้งครั้งแรกนี่ก็คือว่า เทศมหาชาติครับ
ใช่เทศมหาชาติ
ประเทศชาติอืม
สิบสามกัน แล้วก็วันเกิดลุงนิน ก็ยอดรวมก็
อันนี้ยอดรวมเรานะคะ
สองหมื่นสามพันหก
ครับ
หกร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ ก็ขอ
อนุโมทนาสาธุนะคะ
อนุโมทนาสาธุครับ
<laughs> อันนี้เป็นรายชื่อทั้งหมดเนาะ
รายชื่อที่ผู้ที่ร่วม
แล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ
ภาพสวยนะ อืมสวย
นี่รายชื่อนี่หลวงพ่อเขียนหมดนั่นนี่ก็ให้ศาลามันบัตันไง
ครับ
<laughs> เป็นลายมือหลวงพ่อหมดเลย
เดี๋ยวสืบชะตาหลวงไว้สืบตรงนี้
อ๋อสืบที่นี่
เพราะว่าเราจะทำบุญศาลาด้วยสืบชะตาตรงนี้ด้วย
อ๋อ
สืบชะตาตรงนี้ครับ
อ๋อทำบุญศาลาด้วยสืบชะตาด้วย
ส่งน้ำพระธาตุด้วย
อืม
ส่งน้ำพระธาตุด้วยสามงานเลย
สามงาน
สามงานในวันเดียวครับ
ในวันเดียวนี่ลายมือหลวงพ่อสวยมากเลยนะ
สวย
ภาพวาดก็สวย
เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังโดยช่างฝีมือของคนเชียงใหม่นะ
เป็นช่างช่างสีช่างภาพล้านนาเนี่ยที่ เอฟ ซี ช่วยกัน
เนี่ยใช่
เราได้หลังคาเนาะที่เราทำกันมา
ครั้งแรกได้หลังคา
ครับที่เอฟ
ครั้งที่สองได้ปูนปูพื้น
ซีพี่เมย์ทอดป่าก็ได้หลังคาทั้งหมดเลยครับ
ได้หลังคาแล้วก็ได้ปูน
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยของเรา
ของเราครับ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
เออเราได้ศาลาเป็นศาลาอเนกประสงค์ค่ะ
อืม
เนี่ยมีครั้งแรกที่ได้หมื่นหกอ่ะซื้อเครื่องหมดเลย
หมื่นหกหลวงพ่อบอกว่าเป็นกระเบื้องข้างบนค่ะ
เป็นกระเบื้องข้างบนทั้งหมดเลย
แล้วก็อีกรอบหนึ่งได้เป็นปูนเอามายาทั้งหมดเลย
อืม
ปูนปูเครื่อง
ก็ปูน
เป็นปูนปูกระเบื้องพื้น
ที่วันเกิดลุงนิน
แต่ยังไม่ได้ทำบุญ
<laughs>
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเรา
ยัง
ทำบุญ
จะทำบุญวันที่ยี่สิบสาม
ที่สามพร้อมกับส่งน้ำพระธาตุ
ยี่สามพร้อมกันนี้จะทำบุญครับ
อุ้ยดอกนี่สวย
เก็บเม็ดไปกับไปปลูกเยอะๆร้อยไปปลูกข้างเดียวพอ
เอามันเอาโรยได้เหรอจ๊ะ อ๋อ
ปลูกครั้งเดียวแล้วมันแพร่พันธุ์ได้ตลอดไง
มันร่วงก็ออก
โอ้ยดอกน่ารักอ่ะ
ดอกอะไรครับ
อันนี้เดียนฉาย
ดอกเดือนฉาย
ดอกเดือนฉายครับหลวงพ่อบอก
เนี่ยไปถอนต้นแกไปฟาดฟาดลงตรงบ้านก็ออกแล้ว
เจ้าแล้วดอกมันน่ารักมากเลยเหมือนผีเสื้อ
อ๋อ อ่า เหมือนดอกผีเสื้อก็เหมือน
นี่เดียนฉาย มันออกตลอดปี
อ๋อ
คือปลูกนี่ปลูกแค่ข้างเดียวนะปลูกประมาณสามต้น
พระธาตุอยู่ตรงโน้นครับ
แล้วมันจะขยายออกมาจ้ะ
เราลกต้นแก่แล้วก็ฟาดฟาดเรียนนั้นออก
ก็จะมีวิหารหลังน้อยๆไว้ทำบุญนะครับตรงนี้
หลวงพ่อจะชอบปลูกดอกไม้ค่ะ
อืม
อันนี้แพ้เชียงไฮ้นี่ลูกบ้าน
แถวเซี่ยงไฮ้แล้วลงทางนี้สวย
มามาขอเอาได้พันเยอะแยะ
จ้ะ
ทางวัดมีให้เยอะแยะ
ไอตัวน้อยที่มาจากไหนเนี่ย
อันนี้คู่นี้หกพัน
หกพัน
เรามาทำพัน
<laughs>
ทำพันแล้วให้ชาวบ้านแจกชาวบ้าน
อืม
น่ารักกว่าละ
เดือนนี้สี่สองพัน
น่ารัก เดี๋ยวมันดมตูดเขานะ
เฮ้ยหมาตัวน้อยนะ
นี่ยังใหญ่ไว้กัน
<laughs>
<laughs> โอ้น่ารัก
สวยงาม เดือนฉายใช่ไหม
ดอกเดือนฉายน่ารักมาก
คล้ายๆดอกผีเสื้อ
เอาเม็ดไปปลูกได้เลยลุงเอาปะ
เอาสิ
เอาตรงนั้นต้นแก่จัดเลย
นู่นเอาต้นแก่ๆทางนู้น เดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่หน้าบ้าน
ไปหวานก็ออกแล้ว
ก็วันนี้
อ๋อสวยมากดอกเดือนฉายค่ะ
วันนี้แค่นี้ก่อนนะ นี่ วันนี้แค่นี้เนาะ
เดี๋ยววันนี้ปิดตรงนี้นะ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมทักพี่เมย์มาที่ข้อความนะคะ ตามจิตศรัทธานะคะ แล้วก็งานในวันนั้นเราจะทำสามอย่าง ส่งน้ำพระธาตุทำบุญศาลาร่วมใจนะคะ แล้วก็สืบชะตาหลวง ทีนี้ตอนที่ตอนที่แจ้งสลิปพี่เมย์มาทางข้อความ อย่าลืมให้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อจะสืบชะตาหลวงให้นะคะ ขอบคุณที่ทำบุญร่วมกันนะคะ พี่เมย์กับลุงนินยินดีเป็นสะพานบุญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ